ท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากได้สินค้านะฮะต้องรีบจดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะครับ จดเบอร์ที่ครับ เอากระดาษปากกามาจดเลยนะฮะที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้คือเบอร์ 02 3789 555 อย่าทักข้อความมา เพราะว่าการทักข้อความมาเนี่ยท่านผู้ชม บางทีเนี่ยพนักงานของเรามันไม่เห็นข้อความ ก็เลยไม่ได้ตอบลูกค้า แต่ถ้าโทรมาเนี่ยท่านผู้ชม กริ๊งกริ๊งกริ๊งเขารับเลย แล้วจะจัดส่งสินค้าไปให้ที่บ้าน เมื่อจัดส่งสินค้าไปให้ที่บ้านแล้วท่านค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับ
โอมมะอาอุพุทโธนะโมพุทธายะสิทธัง เปิดอักขระยันตังนะโมพุทธายะ เปิดมงคลจักรวาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเปิดทรัพย์สินนานาเปิดสิ่งดีงามหลั่งไหลมีมาเปิดพุทธอุปถัมภ์เกื้อหนุนรักษาเปิดโอมมหารวยด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะสิทธิ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะพ่อพามนะ ให้เราคิดดี พูดดีทำดี
บุญมันจิตใจสว่างแล้วเป็นเหตุไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
คุณแม่
ค่ะ
พระคาถานะโมพุทธายะเนี่ยถ้าเราสวดภาวนาในยามที่แบบเราทุกข์ใจไม่สบายใจนะ แล้วเราก็คิดดีพูดดีทำดีไปด้วยนะ
ค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ให้กระทำแต่ความดีเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าย่อมมีแต่ความสุขความเจริญนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปไหนค้าขายก็ดีเนี่ย
ค่ะ
พูดดีเห็นไหม
ค่ะ
ก็ย่อมมีแต่คนรักเมตตาอยากอุดหนุนอยากซื้อ
ค่ะ
ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีใครคิดร้ายกับเรา
ถูกต้องค่ะ
นะฮะดังนั้นนะครับ มีแต่สิ่งเป็นมหามงคล ใครที่อยากได้ตรงนี้เอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเราลดราคาให้ฉลอง 15 ปีทองที่บริษัทสร้างสรรค์มาจาก 1,200 บาท ตัด เลขพันออกไปเลยครับ ตัดเลขพันออกไปเลย
โอ้โห
เหลือแค่ 200 บาท
มาแล้วนาฬิกาที่ทั้งสวยและเป็นมงคล รุ่นใหม่ล่าสุดนาฬิกายันนะโมพุทธายะ มีให้ท่านเป็นเจ้าของทั้งของสุภาพบุรุษและของสุภาพสตรี ของผู้ชายหน้าปัดสีน้ำเงิน และสีดำของผู้หญิงเพชรสุดสวยหรูอลังการเมื่อเพชรโดนกระแสงไฟเพชรจะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งสุดสวยงามเหมาะอย่างยิ่งที่สวมใส่ไปงานสังคมไปประชุมไปทานเลี้ยงและกระจกกันรอยขูดขีดได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกันน้ำได้อย่างมั่นใจในราคาเพียงเรือนละ299 บาทค่าจัดส่งเพียง100 เดียว เข้าพิธีอัญเชิญจิตอธิษฐานอย่างยิ่งใหญ่กับงานประจำปีหนุนดวงโชคลาภเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นสีสิริมงคลกับผู้ที่สวมใส่บูชาของผู้ชายให้เป็นเจ้าของวันนี้ในราคาเพียง200 บาทจากราคาปกติราคาเรือนละ 1,200 บาทพิเศษเปิดตัวให้เป็นเจ้าของไปเลยเพียง200 บาทฉลอง15 ปีทองให้เป็นเจ้าของไปเลยเพียงวันละ100 ท่านเท่านั้นและมีบริการเก็บเงินปลายทางเพียง50 บาทและขอให้ทุกท่านที่สั่งซื้อสินค้าแล้วและขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรักและความศรัทธาในการทำงานของบริษัทของเรา
ค่ะ
200 บาทนี่โอ้โห ท่านผู้ชมไปเถอะครับราคานี้เป็นที่แบบว่าใส่ลุยสวนลุยนากันน้ำได้อย่างเงี้ย นาฬิกาที่กันน้ำได้เนี่ยแล้วมียันโดดเด่นเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยอย่างเงี้ยคือยันที่เป็นมหามงคลยันนะโมพุทธายะประดับไว้เนี่ย ทั้งของผู้ชายก็ดีและของสุภาพสตรีก็ดีเนี่ย ไม่มีใครกล้าผลิตมาได้แต่เราบอกแล้วว่ารอบนี้เราขอมอบให้แต่นี้มาดูความคงทนนะนาฬิกาของเรานะครับท่านผู้ชมคงทนมากเลย
ค่ะ
ไม่แตกไม่พังง่ายๆ
ค่ะ
คือนาฬิกาเนี่ยหรือสินค้าสิ่งของที่ใช้ไปเนี่ยมันต้องมีแตกพังอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่ต้องไม่แตกไม่พังง่ายๆ
ใช่
ถ้าแตกพังง่ายไม่มีคุณภาพแต่เราจะเทสต่อหน้านายตำรวจของเราเลยว่าสินค้าของเราไม่แตกไม่พังง่ายๆนะครับผมกราบขออนุญาตท่านนะเดี๋ยวเทสให้ท่านดูนะครับท่านผู้ชมดูไปด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอานาฬิกาเนี่ยทุบไปตรงนี้นะครับดูซิว่ากระจกจะแตกไหมนะครับพร้อมนะกล้องอยู่ตรงนี้เลยครับกระแทกแล้วนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ
ถูกต้อง
นี่ เข็มหลุดไหม นี่กระจกแตกไหม ไม่แตกเข็มก็ไม่หลุดนะฮะกลับเรียนให้ท่านดูนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับครับไม่แตกครับยืนยัน <laughs> ปกติฮะยังเดินนะยัง
<laughs> ยังเดินอยู่นะครับเอาแล้วครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช้ได้ ครับผม
คุณภาพคู่กับคุณธรรมกว่า15 ปีแล้วที่เราผลิตนาฬิกาที่หน้าปัดก็ดีหรือด้านหลังก็ดีเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดคือยันต์นะโมพุทธายะให้เป็นเจ้าของไปเลยครับนี่นะฮะรีบโทรไปด่วนนะฮะที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมครับที่สำคัญนะฮะเวลาที่สนใจสินค้าเนี่ยต้องโทรเท่านั้นนะครับขอย้ำนะฮะโทรเท่านั้นฮะโทรมาสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้คือเบอร์ 023789555 ขอย้ำนะครับท่านผู้ชมครับโทรมาได้ 24 ชั่วโมงจะมีน้องๆทีมงานพนักงานคอยรับโทรศัพท์นะฮะอำนวยความสะดวกให้ท่านเนี่ย 24 ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยโทรมาได้ตลอดมีพนักงานอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันพักนะครับนี่ฮะน้องๆเต็มไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าอยากได้สินค้านะฮะต้องรีบจดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะครับจดเบอร์ที่ครับเอากระดาษปากกามาจดเลยนะฮะที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้คือเบอร์ 02 3789 555 วันนี้นะครับผมขอกราบขอบคุณคุณแม่นกจันทนาสิริผลนะครับ
ครับท่านยินดีครับ
ดาราตุ๊กตาทองแห่งประเทศไทยแล้วก็พ่อพามของเรานะครับและท่านผู้กำกับนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วอยากได้
ครับครับ
ให้รางวัลชีวิตวันนี้เพียง200 บาทเก็บเงินปลายทางส่งของให้ที่บ้านก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินค่าสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับค่าจะส่ง50 บาทสินค้าแตกหักพังมีปัญหาภายใน7 วันเปลี่ยนเรือนใหม่ภายใน1 ปีซ่อมฟรีค่าแรงไม่พอนะ
ไม่พอ
ผมขอมอบวัตถุมงคลจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุนี่ท่านผู้ชมอยู่ในพานทองนี่เลยนะฮะ
สาธุ สาธุ
นี่นะครับนี่นะคุณแม่พ่อพามท่านผู้กำกับ
ค่ะ
ครับ
ท่านเจ้าคุณอลงกตมอบมาให้นะครับเป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ท่านสร้างมา เรียกว่า เป็นเหรียญแห่งความเป็นมงคลยิ่งนักนี่นะฮะ
ค่ะผ้าสวยมากผ้าสวยมาก
อีกหนึ่งองค์ สวยนะคุณแม่เนาะ
สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็มีรูปท่านเจ้าคุณ
ข้างหลัง
อลงกตอยู่ด้านหลังด้วย
ค่ะค่ะ
นะฮะ และที่สำคัญครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตมอบหมากฝรั่ง
ค่ะ
เชียร์ไทยมาให้ด้วย
เชียร์ไทยด้วย
จาก ใจฟ้าอะคาเดมี่
ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมได้หมดนี่เลยนะฮะ
แล้วก็มีรูป magazine นะติดไว้เป็นมงคลกับบ้านเพื่อบูชา
อ้าว มีรูปอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ค่ะรูป magazine นะคะ8x10นะคะท่าน
อ๋อของท่านเจ้าคุณอลงกตให้ด้วยแห่งวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยได้หมดนี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับนาฬิกาเลือกเอาครับท่านผู้ชมเราจะเลือกเอาว่าเอาของสุภาพบุรุษหรือของสุภาพสตรีก็เลือกเลยหนึ่งเรือนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะท่าน
แล้วก็ได้ ชุดพานอย่างนี้ไปเลยครับหนึ่งชุดส่งไปมอบให้เป็นของขวัญให้ลูกให้หลานไปนะครับแล้วก็มีรูปท่านเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุแบบนี้ด้วยสวยงามแล้วก็เป็นมงคล
ค่ะ
ยิ่งนักเลยนะครับเอาไปใส่กรอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละฮะพระนักปฏิบัติพระผู้บริหาร ท่านเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุครับเอาละฮะท่านผู้ชมครับรีบโทรมาสั่งซื้อด่วนนะฮะที่เบอร์
ค่ะ
02 3789 555 เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าท่านเห็นว่าดีเห็นแล้วสวยเห็นแล้วเป็นมงคล อยากได้อยากให้รางวัลชีวิตเนี่ยเงินแค่200 บาทจะแบ่งไปให้ท่านผู้กำกับเนี่ยไปช่วยโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ
ครับ
ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์มอบภัตตาหารถวายพระที่ไปรักษาตัวอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปช่วยกับโครงการคนส่งมอ
ครับ
ไปซื้อโลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาติ
ครับ
แล้วทางโครงการคนส่งมอเนี่ยก็จะได้ใช้ศพเนี่ยไปเป็นครูใหญ่
ครับ
เพื่อให้คนไปนั่งปรงจิตในการที่ภาวนาตนแล้วก็มอบให้กับวัดอินทรวิหารนะฮะ
ค่ะท่าน
แล้วก็ยังมีวัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
ไปช่วยคนที่ติดเชื้อ HIV แล้วก็ลูกหลานกำพร้าที่นั่นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีวัด
ปราสาทโสพลค่ะ
ทำไมต้องไปที่นั่นด้วยครับ
ก็เราได้นำพระสมเด็จโตปู่ทวดแล้วก็พระแก้วมรกตแล้วก็พระพุทธชินราช
ฮะ ครับ
องค์ใหญ่มากไปไว้ที่ท่านค่ะ
ไปถวายไว้ที่วัดนะฮะ
แล้วตอนนี้ไม่มีที่คุ้มแดดคุ้มฝนคุณแม่ก็อยากจะไปตั้งไปสร้างเต็นท์ให้กับท่านนะคะ
โอ้กราบอนุโมทนาบุญคุณแม่และท่านผู้กำกับด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาฟังนะครับว่ายันนะโมพุทธายะเนี่ยดีอย่างไรจากพ่อพราหมณ์ของเราพ่อพราหมณ์ครับดีอย่างไรฮะ
สาธุค่ะ
นะโมพุทธยะเป็นแม่อักขระเป็นแม่ธาตุ คนโบราณจะเรียนคาถานี้นะโมพุทธยะสิทธังคาถาบทต้นคือองค์การพินทุนาถังอุปนังปรมาสัพปตินามะอริกเปสุอคโตปัญจปะทุมังทิสวะนะโมพุทธยะวัฒนังเราใส่นาฬิกาเนี่ยแล้วนาฬิกาเราหมุนเวียนไปทางขวาหมายถึงเวียนไปสู่ความเจริญเวียนตามเข็มนาฬิกา ตามที่พระเขาเวียนเทียนโบสถ์นะครับตามที่เวียนเทียนโบสถ์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเวียนตามเข็มนาฬิกาเขาเรียกประทักษิณหรือทักษิณาวัตรตามภาษาพระ
ฮะ
นะครับก็เป็นมงคล เป็นแม่ธาตุคือนะอโปทะนะโมปฐวีธาตุมะพุทเตโชธาตุพระทาวายทะทะยะอากาศธาตุยะ คาถาสำคัญแต่โบราณเนี่ย
ครับ
เขาจะมีนโมพุทธยะสอดแทรกอยู่เป็นตัวหลักเลยนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิธาดีเยนดูก็คือเป็นเมตตา นะชื่นโมชมพุทธเป็นมหานิยมเป็นคนทั่วไปทั้งเมืองทางเรื่องยะประเสริฐเลิศกายนะจับจิตโมจับใจพุทธรักใครเทดุยะมนุษย์หญิงชายเอ่ยมารักจนสิ้นยาวะชวงมุตตะจังเปียงมะมะอันนี้เป็นมหานิยม
โอ
หรือทางป้องกั้นภัยก็มีนะบางดินโมบางเพลิงพุทธบางลูกพระอุดปากกระบอกยะยิงไม่ออกคาถาสำคัญสำคัญจะขึ้นด้วยนโมพุทธายะ
อืม
หรือมีนโมพุทธายะแทรกอยู่เช่นคาถาหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ครับ
ก่อนจะขึ้นวิรัตโยวิรัตคนอายังเขาก็จะขึ้นพุทธมาอุนโมพุทธายะ
ฮะ ฮะ
จึงเป็นคาถาที่สำคัญมาก
ถูกต้อง
ให้เราแบบว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะพ่อพามนะให้เราคิดดีพูดดีทำดี
ทุกครั้งที่นึกถึงบุญมันจิตใจสว่าง
ครับ
และเป็นเหตุไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
ฮะเอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเราลดราคาให้ฉลอง15 ปีทองที่บริษัทสร้างสรรค์มา